อ่ะวันนี้เราไปดูวิธีการ เลือกกบ เลือกซื้อกบนะฮะให้มันใหม่มันสด ให้น่า รับประทานนะครับ ก่อนอื่นเราส่วนใหญ่ก็ซื้อตามตลาดใช่ไหมฮะวิธีเลือกกบที่ดีที่สดแล้วก็น่ากินที่สุดคือ ให้เขาเชือด ที่หน้าเขียงเลยเพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเราไปซื้อเราก็จะเห็นว่ากบมันมันตายอยู่แล้วใช่ไหมฮะพอกบมันตายเสร็จแล้วเราไม่รู้ว่าตายตั้งแต่เมื่อไหร่พอตายตั้งแต่เมื่อไหร่เสร็จเนี่ยก็เจอปัญหาว่าเนื้อกบจะแดง เพราะว่าด้วยความที่เขาส่วนใหญ่เขาเชือดเนี่ยเขาซื้อมาจากไหนอ่ะเขาจะแค่ผ่าท้องไว้เล็กน้อยนะฮะ พอผ่าท้องไว้เล็กน้อยเนี่ย ตัว ตัวเลือดมันก็จะออกไม่หมดจากตัวใช่ไหมมันจะทำให้สีของเนื้อกบอ่ะเป็นสีแดง ไม่น่ากินนะฮะ แล้วพอได้มาเสร็จเนี่ยเราก็ต้องมา ให้เขาเชือดมารีบเสร็จมาทำแล้วก็ ทำความสะอาดยังไง รีบทำความสะอาดไม่ให้มีเลือดอยู่แล้วก็คนที่จะรับประทานข้างในอ่ะให้แยกนะฮะแยกตับออกมาต่างหากก่อนที่จะอย่าเอาไปปนเพราะถ้าปนยังไงอ่ะเวลาเราทำกับข้าวสีสันของอาหารจะออกมาไม่สวย และอีกรูปแบบนึงคือทางที่ดีนะฮะควรที่จะ ซื้อมาเสร็จแล้วก็หั่นล้างความสะอาดเสร็จเอามาลวกก่อนเพื่อให้เมือกกรณีที่รับประทานหนังดับคาวกลิ่นด้วยพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะลวกก่อนแล้วก็ตัวส่วนตัวข้างในที่เป็นตับเนี่ยลวกที่หลังเพราะว่าเอ่อ น้ำที่ออกมามันจะเป็นสีดำมากเพราะว่าในตับส่วนใหญ่จะมีเลือดเยอะนะฮะ เวลาปรุงกับข้าวคือถ้าจะให้ดีคือรวนก่อน แค่สะดุ้งสะดุ้ง รวนพักหนึ่งฮะแป๊บเดียวสัก สักสองสามนาทีน้ำเดือดๆนะแล้วก็เอามาทำกับข้าวสีสันจะออกมาสวยงามและความสดความน่ารับทานของของตัวกบเนี่ย ผมมองว่ามันจะน่ากินมากกับผิดกับที่เราซื้อมาแล้วก็ซื้อตามตลาดเนี่ยที่เขาเชื่อไปแล้วสีสันจะออกมาเหมือน กบ ช้ำสีแดงๆอะไรเงี้ยฮะคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์ติดตาม ให้หน่อยนะครับขอบคุณครับ